ครับ มาเล่น อะไรนั่นนะไฟล์ล่าสุดเหรอครับฮะ เดี๋ยวนะครับ มันเครื่องยังไม่พร้อมครับ ก็โปรด นะ ก็ เราจะมา เล่นรอดกันนะครับ ในคืนแรกเห็นไหม มา สวิว เดี๋ยวตั้งก่อน ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ ผมคิด นี่มีมี มี เอ้ยมีมี มี E E A ไม่รู้เขียนถูกเขียน โปรดรอสักครู่นะครับรอสักครู่เลย โอ้ต้นไม้เฮ้ยผมชอบเลยเออโอเนี่ย กระตุกครับกระตุกกระตุก รอก่อนนะ โอ้ยกระตุกว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ ยังเดิน มาลอง ไม่ตรงไหนดี ขออนุญาตไปข้างล่าง อันฝั่ง เอาว่าว่า ผมปรับเป็นโหมดปลอดภัยเหรอ easy พอ easy ปรับเป็น easy หนึ่งสองสามสี่ เล็ก สี่ นี่แหละบ้านของเรา บ้านในฝัน ตอนแรกบ้านเล็กๆพอ หรูหราอลังการ แต่ผมมัน ก็ต้องขออภัยเลยทีเดียว นะฮะ โป๊ะ จึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะโป๊ะจึงโอ๊ย จะสั่น ของเขายังไม่ได้ครับเลย ผมแกะ จะไม่ แกะเนื้อก็ต้อง แกะ โอ้โหต้องไปตัดไม้แกะ อืมโอ้ก็สร้างบ้านแม่งเลย ไม่หมดนะเลย ต้องมืดเลย ผมไม่มี ไม่หลบเลยอ่ะ บ้านหลังแรก มันไม่มีถังเลยเนี่ย ก็รอกันนะ แม่งเอ้ยแล้ว ผมทำสุ่มให้อย่างนี้ยากเยอะ ทำอะไร หนึ่งพันก็พอเลย รอ โอ้น่าจะมีถังนะ เดี๋ยวนะ มีกระปา และ เราครับ กระตุก ต้องขอ ครับผัดนี้ก็มี เพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้าเกิดมันไม่มีอย่างนี้ผมต้องขอไป เพราะหัวหาย โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโอ้มันเลยที สุดท้าย อ่า อ่ะที่จะสู้ เออ ไม่ตายแล้ว ถ้าคุณจะไม่ได้ยินเลย ได้อย่างน้อย ถึงจุดนี้น่าจะเก่งแล้ว โอเคเจ๋ง แคสเกมอยู่ ครับครับ ครับ ครับผม เถอะ นั่ง เออ ผมว่าผมตายแน่นอน เจ๋ง เหล็กก็เยอะนะ เอาละ พระก็เป็น ก็ ไว้ที่กันเจอกันใหม่ part ที่สองนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปก็ ลา